คือตอนนั้นไม่มีความมั่นใจเลย มันเป็นเยอะมาก ลดลงไปขนาดนี้อ่ะ คือให้ว่ายังไงอ่ะแม่ เซรั่มที่กำลังโด่งดังเป็นที่นิยมที่สุดตอนนี้ NISITSERUM ตัวเซรั่มเป็นสีขาวนะ เซรั่มไม่มีกลิ่นจ้ะ ไม่มีน้ำหอม
ไม่มีสารสังเคราะห์ ไม่มีสารอันตรายใดๆไม่ใส่แอลกอฮอล์ไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่พาราเบน
ก็คือมันปลอดภัยสะอาดและอ่อนโยนซึมซาบเร็วเกลี่ยง่ายมากวนยังไม่ถึงสองวิตายแล้ว อืมอืมอืมไม่ต้องใช้เยอะดู อ่ะ หายไปแล้วหนึ่ง
สอง
เลิศซึมไปแล้วจ้ะ นี่คือที่เห็นนี่คือรอยสิวที่มันเคยเป็นแบบเห่อนะจ๊ะ น้องสิวเหลือแต่รอย แต่อาจจะแบบเอ้ยหล่อนก็เป็นน้อยใช้นิดเดียวก็หาย นี่จ้ะ มีภาพยืนยัน อุ้ย ใครอะแม่ คือตอนนั้นแบบโอ้ยมันเป็นเยอะมาก แล้วคือตอนนั้นไม่มีความมั่นใจเลย มันเครียดนะ ลดลงไปขนาดนี้อะ คือให้ว่ายังไงอะแม่สองร้อยเก้าสิบไม่เหนียวเนอะหน่ะซื้อมาใช้